มีเสียงเรียกร้องจากภาคประชาชนที่กาฬสินธุ์นะคะ อยากจะให้ไปตรวจสอบการใช้งบประมาณในโครงการของรัฐ ซึ่งมีบริษัทเอกชนรายหนึ่งค่ะ ปรากฏว่าเขาได้ชนะโครงการ ของทางการเนี่ยกว่า 10 โครงการในช่วง 6 ปี มูลค่ากว่า 500 ล้าน แต่ปรากฏว่าไม่มีโครงการไหนที่แล้วเสร็จแล้วยังได้รับการขยายสัญญาอยู่เรื่อยมาค่ะ โครงการก่อสร้างระบบระบายน้ำเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมในเขตชุมชนเมืองกาฬสินธุ์งบประมาณกว่า 148 ล้านบาท ก็จะเห็นว่าภาพนี้นะคะ การก่อสร้างเนี่ยมีการขุดท่อดินวางท่อเป็นหลุมขนาดใหญ่อยู่ริมถนน แต่อุปกรณ์ก่อสร้างก็กระจัดกระจายอยู่แบบนั้น โครงการนี้เริ่มสร้างมาตั้งแต่ปี 2562 แล้วจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จ แล้วมีการขยายสัญญาถึง 2 ครั้ง ขยายไปจนถึงกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ ก็ไม่ต่างจากโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งริมแก่งดอนกลางงบประมาณเกือบ 40 ล้านบาทปัญหาเดียวกัน ทั้งสองแห่งมีบริษัทเอกชนรายเดียวกันเป็นผู้รับเหมา ทางผู้รับเหมาอ้างว่าสาเหตุที่ล่าช้าก็เพราะว่าขาดสภาพคล่อง แล้วก็ขาดแคลนแรงงานในช่วงโควิด -19 ทำให้ไม่สามารถส่งมอบงานได้ตามกำหนด แต่คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาฬสินธุ์ตั้งข้อสังเกตว่าผู้รับเหมาทิ้งงานหรือไม่ เนื่องจากไม่เคยเข้ามาทำงานตั้งแต่สถานการณ์โควิดคลี่คลายค่ะ
ความคืบหน้าของโครงการเนี่ยน้อยมากนะครับ มีผู้รับเหมา บางครั้งนะครับ ก็เวียนมาทำต่อ แต่ทำแล้วก็ไม่เสร็จ แล้วก็ทำแล้วก็ทิ้งงานทำแล้วก็ทิ้งงานไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งประชาชน ก็ มีแต่หวังนะครับว่าโครงการเหล่านี้จะแล้วเสร็จโดยเร็วนะครับ เดือนนี้เดือนกำลังจะสิ้นเดือนมีนาคมนะครับ อีก 2-3 เดือนเนี่ยฝนก็จะตกลงมาอีกแล้ว และแน่นอนนะครับ โครงการยังทำไม่เสร็จเนี่ย น้ำจะท่วมอีกค่อนข้างแน่นอน
ชาวบ้านเขาเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ปัญหาค่ะ เพราะว่าอุปกรณ์ก่อสร้างหลุมริมถนนแล้วก็เครื่องจักรที่อยู่ริมถนนทำให้เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุในช่วงกลางคืน สูญเสียโอกาสผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหารสถานบันเทิงที่ต้องปิดกิจการบริเวณนั้นมานานกว่า 5 ปี
ในฐานะคนที่เดือดร้อนใช่ไหมฮะ
ครับคนแต่ว่าเดือดร้อนอ่ะเดือดร้อนกัน คนสัญจรไปมาเนี่ยแทนที่ถนนดีๆมันจะได้ต้องคอยหลบหลีก ไฟก็เตือนสัญญาณก็ไม่มีเห็นไหม ไฟเตือนสัญญาณไม่มีนะ
ใช่ครับ ครับ
มอเตอร์ไซค์มาฟาดแล้วงานปีใหม่เนี่ย
แต่ปปชถ้าชาวบ้านเดือดร้อนเกี่ยวไหมไม่เกี่ยว
ผมใช้
เราเน้นเรื่องทุจริต
ธรรมาภิบาลนี้แหละครับ
ศูนย์ ได้
ก็แล้วแต่ทาง
คือทำยังไงก็ได้ให้มันเสร็จนะคุณพ่อคือ
ครับทำยังไงก็ได้ให้มัน
คือ
ดูเป้า
เสร็จก็แล้วกันนะรู้อยู่
ถนนสมัยก่อนสวยงามมากเส้นเนี้ย
เส้นนี้สวยที่ว่ามันคือมันโอเคอ่ะ
ทางผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐเขต 4 ก็บอกว่าผู้รับเหมาทั้ง2โครงการเป็นรายเดียวกันค่ะ แล้วก็อ้างถึงปัญหาขาดสภาพคล่องทำให้การก่อสร้างล่าช้าก็ต้องไปตรวจสอบว่าตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นตรวจสอบคุณสมบัติเอกชนที่เข้าประมูลงานของรัฐ การขยายสัญญาที่ไม่มีที่สิ้นสุดและยังไม่คิดค่าปรับแบบนี้ทำได้หรือไม่ค่ะ
เราก็คงต้องไปย้อนถามกลับไปคืนในหน่วยงานต้นสังกัดว่าในเรื่องของการกำหนดในเรื่องของการพิจารณาในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยมีการดำเนินการตามพรบปี 60 ไหมดำเนินการในลักษณะแบบไหนแล้วนำไปสู่การ จัดจ้างขึ้นมาซึ่งถ้าจะเห็นอย่างที่ท่านถามเนี่ยฮะว่าทั้งจังหวัดเองเนี่ยก็มีเฉพาะบริษัทเดียวด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตที่คนทั่วไปสังเกตได้อยู่แล้วนะครับ
ไทย PBS ได้รับข้อมูลนะคะว่าบริษัทเอกชนรายเดียวกันยังชนะการประมูลโครงงานของภาครัฐในปี 2564 อีก 8 โครงการกว่า 300 ล้านบาท ทุกโครงการก่อสร้างไม่เสร็จตามสัญญาจ้าง และมีการขยายสัญญาเรื่อยมาเช่นกัน 1 ก็คือโครงการก่อสร้างเขื่อนกั้นตลิ่งริมลำน้ำปาวหน้าวัดใต้โพค้ำ 2 คือโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำชีวัดใหม่สามัคคี 3 ก็คือโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งริมน้ำชีระยะ 2 4 โครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันริมน้ำเขื่อนป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำปาวบริเวณซอยน้ำทิพย์ 5 โครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำลำพาน 6 ก็คือโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำชี บ้านหนองหวาย บ้านหนองคล้า ส่วนอีก 2 โครงการยัง